กล่าวต้อนรับนะครับทางท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านนายกปิติมา ครับสำหรับนะครับได้รับเกียรตินะครับตามที่ ได้อยู่ได้เล่ากันมาเนี่ยด้วยความยากลำบากและรายได้ในปัจจุบันเนี่ยบากนะครับรายได้ก็ลดน้อยลงไปนะครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับจากที่ผมและท่านนายกธนูเนี่ยนะครับได้ลงพื้นที่มาโดยตลอดสานฝัน ของผู้ที่ได้รับจริงๆอย่างได้มีที่นอนที่หลับที่นอนนะครับลูกหลานเกี่ยวกับเรื่องของ เป็น ส่วนหนึ่งและก็เป็นเรี่ยวแรงหลักนะครับของโครงการนี้ด้วยนะครับท่านผู้ว่าขจรเกียรติรักพนิมณีนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
จังหวัดท่านปลัดจังหวัดสมาชิกเหล่ากาชาดที่เคารพอย่างสูงอ่างทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติโครงการที่เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนะครับได้จัดทำกรมพระราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ดำเนินการได้ประมาณ 70% แล้วทางอำเภอได้พิจารณานะครับจัดสรรที่ทรุดโทรมนะครับ เป็น
นายอำเภอท่านนายกธนูนะคะ แล้วก็สมาชิกเหล่ากาชาดแล้วก็สมาชิกเจ้าหน้าที่ปกครอง และก็เจ้าหน้าที่ของ อบต.ทุกท่านนะคะเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองได้จัดทำโครงการซ่อมบ้านและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยมีวัตถุประสงค์สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสที่มีความประพฤติดีการสนับสนุนโครงการอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควร
ท่านรองศักดาบรรดาศักดิ์นิชิตปลัดจังหวัดอ่างทอง ในอำเภอไพบูลย์สุภบุญในอำเภอวิเศษชัยชาญเราเป็นประธานในโครงการซ่อมสร้างสนุนโดยเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง หลายท่านก็คงจะ การหรือว่ามันเกินกำลังก็ลองดูว่าหน่วยงานไหนที่จะมาช่วยเหลืออีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากพวกเรามีบ้านอยู่อาศัยสบายใจแล้วจะปิดแล้ว แต่ว่ามันก็มีสถานการณ์ที่มีแคมป์
มาเตรียมกัน เดี๋ยวค่อยมาติดตรงนี้นะอีกที
คะท่านนายกก็เลยจะต่อข้างๆนี้ให้อีกทีนึงท่านนายกจะเล็งต่อตรงนี้ให้
อ๋อ
ด้านข้าง
อันนี้ปกติหน้าต่างธรรมดา
นี่ก็สวย
นะ
ห้องน้ำก็สวย
โอ้ห้องน้ำกว้างเลย ห้องน้ำกว้าง โอเค
อ่า
ไป ปริญญาตรีที่
ยืนถ่ายรูป
โอเค
บอกผู้ใหญ่เลย